แหละ มาเจอกันไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเปิดไปเลยสิบใบวงแหวนวิญญาณแสนปีออกมาไหม ปับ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  ไม่มีเลยข่าวแง่ อ๋อมีม่วงมาสามใบ เลขสิบใบเก็บไว้เปิดวันพรุ่งนี้นะครับผม ไปเราไปทำอะไรกันเราจะไปอัพวงแหวนวิญญาณแสนปี วันนี้นะเราจะอัพวงแหวนวิญญาณแสนปีแต่เรามีอะไรเรื่องหนึ่งคือนี้ครับผม ตรงนี้ อ่าบางคนอาจจะยังไม่รู้ เนี่ยครับผมการให้การ์ดนะครับผมเราต้องกดมาตรงนี้นะครับเราถึงจะให้ได้เนี่ยกดมาอย่างนี้ แล้วก็กดคำว่ามอบ หรือแลกเปลี่ยนนะครับผมแล้วเราจะให้ใครเราก็จำชื่อเพื่อนที่ขอมานะครับผม เวลาคนขอมามันจะขึ้นว่าเรามีการ์ดอยู่กี่ใบเราก็จำอ๋อจำนวนการ์ดจำนวนชื่อการ์ดแล้วก็มากดตรงนี้ ว่าคนคนนี้ขอเราก็ส่งให้เขา อย่างตอนเนี้ยอันใหม่เนี่ยผมขาดอยู่สามใบนี้ครับผมสามใบล่าง ก็ประมาณนี้นะครับผมท่านใดที่ยังไม่รู้ ว่าเราจะมอบให้ยังไงก็คือแบบนี้นะครับเรามากดตรงนี้แล้วก็กดมอบแล้วก็เลือกชื่อชื่อเพื่อน เออเราจะมอบให้ใครไปเราไปทำวงแหวนแสนปีกันดีกว่า อ่าวันนี้เราจะมาทำวงแหวนแสนปีของน้องป๋อไซไซ
信徒们的祈祷。
อ่าซึ่งผมทำอ่าการที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะทำเก้าหมื่นปีไว้แล้วนะครับผม ของผมจะเน้นเป็น speed กับ เอช พี นะครับผม speed แล้วก็ เอช พี เอช พี ทั้งหมดนะครับผม ผมไม่เน้นเร็วมากโพซิซีเพราะมันมันมัน มันตีมันเวลานั้นมันจะมีโอกาสเขาเรียกว่าอะไรอ่ะโอกาสที่ว่าจะปล่อย skill อัตโนมัติอัตโนมัติอยู่แล้วใช่ไหม skill หนึ่งหรือ skill อะไรเนี่ย skill หนึ่งบางทีว่า ตีให้ฝั่งนู้นใช้ อ่าบอก skill ให้ใช้ได้แต่ skill หนึ่งอ่ะ โดยมันจะมาจากวงแหวนที่สองนะครับผมเพราะฉะนั้นผมจะอัพวงแหวนที่สองเป็นวงแหวนแสนปีก่อน น่าจะใช่นะเนี่ย ที่มันจะเด้งตีอัตโนมัติน่าจะใช่มั้งไม่รู้ช่างมันวงแหวนไหนไม่รู้แต่ผมจะอัพวงแหวนที่สองก่อนใครจะทำไม เออ ซึ่งผมได้เตรียมการไว้แล้วจะประกอบไปด้วยวงแหวนแปดหมื่นปีหนึ่งวง วงแหวนเจ็ดหมื่นปี สองวงนะครับผม นี่ครับสองวงแล้วก็หกหมื่นปีหนึ่งวง เราจะอัพวงแหวนแสนปีได้ ทอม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 ไป ไปไปไป นี่ ได้แล้ววงแหวนแสนปีวงที่ห้าของเรานะครับของน้องป๋อไซซี เอ่อผมอยากรู้อย่างหนึ่งนะครับผม อันนี้ถามฝากแสดงความคิดเห็นกันมาด้วย ใต้ใต้ใต้คลิปนะว่า ระหว่างน้องเสือกับอ่าถังเชิญน่ะ มองดูว่าตัวไหนจะเป็นดีกว่ากันแบบเอาไปเล่นมีประโยชน์ในทุกด้านมากกว่ากันนะครับผม ผมเพราะผมสายเติมน้อยครับ ออกแนวค่อนข้างไปทางสายฟรี เพราะฉะนั้นการที่ว่าเราจะใช้ตัวละครใดตัวหนึ่ง เราต้องใช้พยายามให้ครอบคลุมให้ได้มากที่สุดนะครับ ก็ฝากกดไลค์แล้วก็ฝากคอมเมนต์ฝาก กดแชร์มาด้วยนะครับผมกด subscribe ให้ด้วย ขอบคุณครับ ไปแล้ว bye